นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจจโย สาธุโขปัปพชา ตีติ ขอโอกาส ต่อท่าน พระมหากฤษดา หอมหวน ซึ่งเป็น ผู้ดำเนินการโครงการ บวช พระภิกษุ ฉลองอุโบสถในครั้งนี้ ท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาส ตลอดถึง ท่านพระเถรานุเถระทุกๆรูป ขอเจริญในธรรมจงมีแก่ท่าน อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใคร่ในธรรมสัมมาปฏิบัติ ทั้งหลาย ตอนนี้ก็ให้ท่านทั้งหลายได้เอามือลง ตั้งกายตรง นั่งท่าสบาย ขัดสมาธิก็ได้ หรือ นั่งพับเพียบก็ได้ ในช่วงที่ได้บรรยายนี้ ก็จะจัดเป็น3ช่วง ช่วงที่1จะได้บรรยายเกี่ยวกับ อานิสงส์ของการบวช ช่วงที่2เราจะได้ยืนสมาธิร่วมกัน ช่วงที่3เราจะได้นั่ง กรรมฐาน พร้อมเพรียงกัน 3ช่วง เพราะฉะนั้นช่วงหนึ่งก็ใช้เวลา 20 นาที ช่วงต้นนี้จะได้บรรยาย เกี่ยวกับอานิสงส์ของการบวช 20 นาที หลังจากนั้น เป็นการผ่อนคลาย นั่งนานๆก็เมื่อย ก็จะให้ยืนสมาธิ อีก 20 นาที เมื่อยืนสมาธิเสร็จ เราก็จะได้นั่ง เป็นการ ทำสัมปชัญญะให้ต่อเนื่อง อีก 20 นาที เวลาพอสวย 20 นาทีนี่แป๊บเดียวท่าน นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะได้ บรรยาย อานิสงส์ของการบวช สัก 20 นาทีก่อน ก็ขอให้ท่านได้ตั้งกายตรงนะ เวลานั่งฟังเพราะว่า ทำให้การ หมุนเวียนของ เส้นเลือด แล้วก็ การ บริหารกายด้วยลมหายใจของเราก็จะได้ไม่อึดอัด งั้นวันนี้ดังได้กล่าวว่า สาธุโขปัปปชา การบวชนั้นดีนักแหล ทำไมเราถึงต้องมาบวช พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าการบวชนี้ มีอานิสงส์ การบวชนี้มีอานิสงส์ เพราะว่า ปัปพชา แปลว่าถือบวช พอบวชแล้วก็ตามแปลตรงๆว่า เป็นการงดเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เมื่อเราได้มาบรรพชาเป็นพระภิกษุ ก็เป็นการถือเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ตอนเราเป็นฆราวาส ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำอะไรก็ ไม่มีใครว่า แต่พอมาบรรพชาเป็นภิกษุ เราจะไปหาปลา ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต เบียดเบียน ทางมนุษย์ด้วยกัน นี่ตอนนี้เราฆ่ามนุษย์ไม่ได้แล้ว ฆ่ามนุษย์ไม่ได้ เป็นปาราชิกนะ ฆ่าสัตว์ บางท่านถามว่าถ้ายุงกัดตบได้ไหม ถ้ายุงกัดก็ไม่ต้องตบ ลูบให้มันไป มันมาขอแบ่งส่วนบุญจากเรามาขอเลือด ถ้ายุงกัดก็อย่าไปตบ ปล่อยมันไป ให้มันกินเลือดไปบ้าง นี่ตอนนี้เราเว้นจากการเบียดเบียนการถือบวช เพราะฉะนั้นนี่ท่านบอกว่า เมื่อเรามาบวชแล้วนี่ได้อานิสงส์ จากการบวชหลายอย่าง หนึ่ง ได้ตอบแทน คุณบิดามารดา นี่บางท่าน บวชครั้งที่สอง บางท่านบวชครั้งที่สาม บางท่านบวชครั้งที่หนึ่ง นับว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งที่อุโบสถหลังนี้สร้างเสร็จ ท่านอาจารย์ท่านพระมหากฤษดาพร้อมด้วยคณะ จัดให้บวชขึ้น เราก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ บางท่านก็ตั้งใจ ว่าอุโบสถหลังนี้สร้างเสร็จผมจะบวช แต่บางท่านนี่ก็ เรียกว่า คนโน้นชวนคนนี้ชวน นั่นก็ได้บุญ ได้บุญนะบุญจากคนอื่นชวน ประการที่หนึ่งคือได้ตอบแทนพระคุณบิดามารดา ความหวังของพ่อของแม่นี่ ถ้าได้ลูกชายปุ๊บ อันดับแรกนี่คือต้องหวังให้ ลูกชายได้บวช สำหรับพระคุณท่านตอนนี้โยมพ่อโยมแม่ ท่านเสียชีวิตไปแล้วก็อายุ 70-80 เรียกว่าเราก็ส่งส่วนบุญไปให้ท่าน แล้วว่าตอน หนุ่มๆเราก็บวชแล้ว แต่นี้เรามีศรัทธา เราก็ส่งส่วนบุญจากอานิสงส์ที่ท่านเลี้ยงดูเรามา ด้วยความยากลำบาก เรียกว่าเราระลึกถึงความกตัญญูกตเวทีของท่าน ตอนนี้เราตอบแทน ลูกชายบวชนี่ พ่อกับแม่ท่านบอกว่าเหมือนกับได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น ได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น เพราะอะไร เพราะสบายใจ ลูกชายได้บวชโอ้ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่สบายอกสบายใจ ลูกชายได้บวชเนี่ย บอกกับคนโน้นบอกกับคนนี้ด้วยความภาคภูมิใจ ว่าลูกชายได้บวชแล้ว สมความปรารถนาของพ่อของแม่แล้ว ทำให้ท่านสุขใจ ทำให้ท่านสบายใจ นี้เรียกว่าเป็นการตอบแทน พระคุณท่าน ด้วยการอุทิศกาย ชีวิตหนึ่งของลูกนี่ต้องบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ นี่ผมบวชมาเนี่ย27 ปีแล้ว ตั้งแต่เป็นสามเณร เป็นสามเณร2 ปี บัดนี้เป็นพระภิกษุ25 ก็27 ปีแล้ว ทำให้พ่อแม่นี่สุขใจสบายใจ ลูกไปที่ไหนพ่อแม่ก็สบายใจ ว่าไม่ได้รับความเดือดร้อนแน่ๆ นะบางทีลูกไม่ได้บวช ไปงานโน้นไปงานนี้ กินเหล้า เมา รบกับเพื่อน บางทีก็ถึงกับเสียชีวิตในขณะ ที่ ลูกของตนเอง ไปรบราฆ่าฟันกับคนอื่น นี้ทำให้พ่อแม่ทุกข์ แต่เมื่อรู้ว่าลูกของตนเนี่ย ได้บวชเป็นภิกษุ ท่านก็สบายใจนอนก็หลับ ทานข้าวก็ สบาย เพราะไม่ต้องภาวะพะวงเอ๊ะ ไอ้บ่าวไปอยู่ที่ไหน ไอ้ไข่น้อยไปงานโน้นเป็นยังไงบ้าง พ่อแม่ไม่มีห่วง แล้วก็สบายใจ นั้นประการที่หนึ่งอานิสงส์ของการที่ได้ บรรพชาเป็นสามเณรอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ทำให้ท่านได้สบายอกสบายใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พอรู้ว่าลูกชายจะบวชเนี่ย ต้องบอกคนโน้น ต้องประกาศให้คนนี้นี่ทราบว่าลูกฉันจะบวชแล้ว ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะท่านไม่ใช่ปัจจุบันนะ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเนี่ย คนโน้นก็ปรารถนาที่จะเป็นพระภิกษุ คนนี้ก็ปรารถนาที่จะเป็นพระภิกษุ นี่อย่างคุณโยม แม่ชี ของเราเนี่ยที่ ช่วยดูแลตลอดเนี่ยเพราะว่าลูกชายท่านได้บวช ท่านก็สบายใจช่วยทุกอย่าง ช่วยทุกอย่างไปอินเดียหลายครั้งแล้วก็พยายาม พาลูกสาวไปพยายามพาลูกชายไป แล้วท่าน ได้บวชเป็นแม่ชีด้วยแล้วก็ลูกชายได้บวชเป็นภิกษุด้วย ก็ทำให้ท่านทวีก็เรียกว่าเป็น double มีความสุข เพราะว่าลูกชาย ได้บวชเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านพระอาจารย์ท่านมหากฤษดาของเรานี่ สร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นมา ไม่มีใครคิดว่าจะได้รวดเร็ว และท่านทั้งหลายที่ได้บวชเนี่ยผมปลื้มใจ ว่าพอท่านบอกให้ รับสมัคร ท่านก็สมัครบวชกันเลย ไม่รู้ว่าจะสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างเมื่อรู้ว่าท่านจะให้บวชก็ ศรัทธา ท่านเรียกว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ ในตอนนี้ประโยชน์ของท่านสำเร็จแล้วบุญก็ได้ กุศลก็ได้ บุญเกิดขึ้นกับตัวเองกุศลเกิดขึ้นกับบิดามารดา นี่ได้ทั้งสองอย่าง ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ ไม่มีใครที่สมัครแล้วถอนตัว ก็เรียกว่าเป็นภิกษุใจสิงห์ นี่บางท่านก็บอกว่าคืนนี้จะนั่งกรรมฐานทั้งคืน แต่ผมก็จะเป็นเพื่อน เพราะว่าผมก็ไม่นอนมา ตั้งแต่อายุ25ตอนนี้45 20 ปีแล้วไม่นอน ใช้ฐานยืนเดินนั่งยืนเดินนั่ง มา20 ปีแล้ว ตั้งแต่อายุเป็นจเพศ ก็อยู่ได้ นั่งยืนเดินนั่งยืนเดินเดินไม่นอน20 ปีก็ทำได้ นั้นเพราะฉะนั้นนี่ บุญกุศลที่เราได้จากการ บวชเนี่ยทำให้พ่อแม่มีความสบายใจประการหนึ่ง ได้ตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ ประการที่สอง อานิสงส์จากการบวชเนี่ยได้สืบทอด อายุพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายตอนนี้ศาสนามีภัย พระพุทธศาสนามีภัยอย่างหนัก ถ้าหากว่าภิกษุ ลูกผู้ชาย ชาวพุทธเราไม่บวชไม่สืบทอดศาสนานี่ศาสนากำลังมีภัยเพราะถูกภัยคุกคามจากศาสนาอื่น แม้แต่ในศาสนาด้วยกันภัยในศาสนานี่ ก็ยังมีภัย จากชาวพุทธด้วยกัน นั้นภัยจากศาสนาถ้าเราไม่สืบทอดนี่ ศาสนาพุทธก็จะหมดไป พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า เราขอฝากศาสนาไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่ พุทธบริษัททั้งสี่มีใครบ้างล่ะท่าน พุทธบริษัททั้งสี่คือมีภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ท่านก็เป็นภิกษุ ถ้าภิกษุณีก็เป็นพระผู้หญิง พระผู้หญิงตอนนี้เมืองไทยไม่มี แต่ประเทศศรีลังกา ประเทศเวียดนาม ประเทศไต้หวันเนี่ยมี แต่ประเทศไทยเนี่ยท่านไม่ยอมรับ เพราะว่า ในประวัติศาสตร์ของมหานิกายหรือว่าหินยานของเรานั้นภิกษุหมดไปเมื่อปีพ.ศ. 2500 ภิกษุหมดไปจากศาสนา เพราะฉะนั้นยังอุบาสก อุบาสกก็คือผู้ชาย อุบาสิกาคือผู้หญิง เพราะฉะนั้นสามบริษัท ที่เหลืออยู่นี่ต้องประคับประคอง อย่างท่านทั้งหลายตอนไม่บวชก็เป็นอุบาสก ก็ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยรักษาพุทธศาสนาไว้อย่าให้หมด พระพุทธเจ้าฝากไว้แล้ว ฝากไว้ถึง 5,000 ปี ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว ได้ 2,559 ได้กึ่งนิดๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนี่ ผู้ที่จะบวชเป็นภิกษุสามเณรภิกษุณีเนี่ย จะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพราะถ้าหากว่าไม่มีใครมาบวชเป็นภิกษุเลยนี่ ศาสนาของพระองค์ท่านบอกว่าจะเรียวลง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  และจะเรียวไปจนถึง เอาจีวรเนี่ยมาห้อยหู ถึงรู้ว่าท่านนั้นเป็นภิกษุ เป็นพระ ที่เรียกว่าศาสนาจะเรียวลงไป ก่อนที่ถึงจะพ.ศ. 5,000 ปี ตอนนี้ยังกึ่งศาสนาเนี่ยเรียกว่าเป็นศาสนากำลังเจริญ กำลังเจริญ และที่มั่นคงที่สุดในปัจจุบันก็คือประเทศไทย ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการประกาศศาสนา และต่อไปประเทศไทยของเราก็จะ ลดลง แล้วก็จะไปเจริญที่ประเทศอเมริกา และทวีปยุโรป ศาสนาพุทธก็จะไปเจริญทางโน้น ประเทศไทยเราก็ค่อยๆ ศาสนาพุทธก็จะค่อยๆลดลง เพราะอะไร เพราะถูกภัยคุกคามจากศาสนาอื่น ดังเราจะเห็นปัจจุบัน ว่าวัดแต่ละวัดภิกษุนี่จะลดลง เพราะว่าถูกภัยคุกคามจากศาสนาอื่น เพราะฉะนั้นอานิสงส์ประการที่สองที่พึงจะได้คือ จะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป เนี่ยผมกับท่านอาจารย์ท่านพระมหากฤษดาและก็คุณโยมและก็ท่านภิกษุเนี่ย ที่ไปประเทศอินเดียนี่ ประเทศอินเดียเป็นต้นพุทธศาสนา แต่ถามว่าปัจจุบันมีชาวพุทธเท่าไหร่ มีชาวพุทธแค่ 1% ประชากรจำนวน 1,000 กว่าล้าน นะ แต่มีชาวพุทธเท่าไหร่ 1% อันนี้คือภัยคุกคามจากศาสนา ท่านบอกว่า ลูก ดกมาตกอยู่ที่เมืองไทย ปลายดกมาตกที่เมืองไทย ต้นศาสนาอยู่ที่ประเทศอินเดียเนปาล แต่ว่ามาเบ่งบานอยู่ที่ประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องภูมิใจ ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา และครบอาการ 32 นะท่านนะ ต้องครบอาการ 32 ถึงจะบวชได้นะ ถ้าท่านใดตาบอดบวชไม่ได้ เหมือนหนังอะไร หนังเดียวอ่ะ หนังน้องเดียวบวชไม่ได้ เพราะว่าตาบอด แต่ท่านทั้งหลายหูหนวก หูหนวกก็บวชไม่ได้ มือขาด ขาขาด ก็บวชไม่ได้ เพราะว่าอาการไม่ครบ 32 เขาเรียกว่าเป็นทุพพลภาพ แต่บางท่านเป็นโรคเรื้อรัง เป็นโรคเรื้อรังก็บวชไม่ได้ ทีนี้ท่านทั้งหลายนี่อาการ 32 ครบบริบูรณ์ พระอุปัชฌาย์จึงพิจารณาเห็นแล้วว่าสมควรแก่การอุปสมบท เราจึงได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยกัน ค่อยๆประคับประคอง ประการสุดท้าย อานิสงส์ของการบวชเป็นภิกษุนี่คือจะได้เป็นปัจจัยแก่พระนฤพาน นี่แหละกำลังเข้าถึงเนี่ย จะได้เป็นปัจจัยอุปนิสัยแก่พระนิพพาน ถ้าพูดภาษา อดีตกาลเรียกว่าเป็น อุปนิสัยเป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน ก็คือการทำลายอาสวะกิเลสของตนให้หมดไปสิ้นไป ที่ท่านทั้งหลายได้บวชตอนวันแรกที่บวชได้กล่าวว่า สัพพทุกขนิสรณนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวาปัพพจังเทตเมปันเต การบวชครั้งนี้ของเราเนี่ยเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง สัพพทุกขานิสรณนิพพานะ การบวชครั้งนี้เป็นการทำพระนิพพานให้แจ้ง ทีนี้การทำพระนิพพานให้แจ้งเราทำอย่างไร การทำพระนิพพานให้แจ้งเราต้องตั้งใจปฏิบัติ ที่ได้บวชมาแล้วเนี่ยทุกคนนี่พระอุปัชฌาย์มอบมาให้แล้ว มูลกรรมฐาน มูลกรรมฐานก็คือการพิจารณาสังขารของเรา การพิจารณาสังขารของเราว่าไม่สวยไม่งาม ตอนนี้เราแต่งตัวเหมือนกับฆราวาสก็ไม่ได้แล้วให้สวย ทาน้ำหอมกลุ่นก็ไม่ได้ เรียกว่าเป็นผู้อยู่แบบ เรียบง่าย ไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป นี้เมื่ออยู่แบบเรียบง่ายเนี่ยเราต้องเจริญพระกรรมฐาน ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าให้เราเจริญทั้งสมถะ และวิปัสสนา สมถะเนี่ยคือการทำใจให้สงบ การทำใจให้สงบ อย่างเช่นว่าท่านปฏิบัติอยู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ไม่ต้องคิดอะไร เจริญสมถะเป็นการทำใจให้สงบ ประการที่สอง เจริญวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาคือการทำให้แจ้ง วิปัสสนาแปลว่าการทำให้แจ้ง ในกองทุกข์กองสังขารกองวิญญาณ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้บรรยาย ประมาณ 20 นาที ก็ได้เวลา เพราะว่านาฬิกาไม่มี ก็เอากำหนด กด ก็เรียกว่าคาดคะเน เพราะว่านาฬิกาไม่มี ก็คาดคะเน ต่อไป เราก็จะได้ ใช้ช่วงอิริยาบถของการยืน ของการยืน ยืนด้วยกันนะ